กระบะ4ประตูตัวท็อปคันนี้ห้ามพลาดเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองเบาะหนังสีดำระบบเซ็นทรัลล็อก ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen มาให้ครบได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกด้วย ใครมองหาตัวช็อปไมล์70,000 คันนี้ห้ามพลาดสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรา ศูนย์รวมรถมือ 2ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีกระบะ 4 ประตูยกสูงตัวท็อปไมล์70,000 เข้ามาใหม่อีก 1 คันเลยนะคะ นานๆทีจะเข้ามาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานอยู่ไว้ขนของพี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคัน ผ่อนเพียงแค่12,000เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็น Toyota Revo Prerunner 4 ประตู 2.4 High ปี 2021 จบปลายปี 2022 เลขไมล์70,000 กับราคาที่ 699,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนเพียงแค่ 12,000เท่านั้นเองขอรายได้ 25,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบแน่นอนได้สีขาวมุก ออปชั่นจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมนะคะ ติดกล้องด้านหน้ามาให้พร้อมเลย ไฟหน้า Full LED มาให้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลย ตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้ระบบเซ็นเซอร์รอบคันกันเลย ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลย คันนี้นะคะ คุณลูกค้ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้ารอบคันแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆยางปี 2021 มาให้ แม็กขอบ 18 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้า ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามาให้พร้อม ปุ่ม push start มาให้อีกด้วยนะคะ มีช่องใส่ของมาให้ครบเลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอ touch screen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดค่ะ ได้สบายมาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คุณลูกค้าคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆเลย ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ สติกเกอร์มอกให้ครบตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลยนะคะกุญแจจะได้เป็นกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าหน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่ 75,000 ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เรียบร้อย เชื่อมต่อบลูทูธให้อีกด้วยนะคะ หน้าจอ Android เป็นจอแท้เดิมจากโรงงาน แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ ปุ่ม Eco Mode นะคะ Power Mode มาให้ครบ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะ ตัวกล้องเป็นกล้อง 360 องศามาให้ครบวงจรเลย นะคะ แต่ตัวนี้จะได้เป็นเบรกมือแบบนี้มาให้จะไม่ใช่มือแบบ ออโต้มาให้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานนะ ใครที่มองหากระบะตัวท็อปนะคะ พิงค์มีคันนี้มาแนะนำเลยลำโพงติดอยู่ตรงด้านข้างมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มติดแอร์หลังมาให้เรียบร้อยเลย นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งให้กับคุณลูกค้านะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ กระจกแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้เช่นเดียวกัน กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตตัวล็อกเด็ก มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจกระบะตัวท็อป พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้ตัวท็อปแล้วก็ออปชันที่จัดเต็มแบบนี้ 699,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งยางปี 2021 นะคะ แม็กรมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ 18 มาให้เรียบร้อยนะคะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังอยู่ครบเลยแม็กไลเนอร์ของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ระบบเซ็นเซอร์อีก 4 จุดอยู่ตรงด้านหลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มือจับแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลย ได้เป็นตัวยกสูงมาให้ป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้สีขาวมุกรุ่นนี้หายากตัวท็อปนานๆทีจะเข้ามาให้กับคุณลูกค้า ในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ได้เป็นยางดันลอปยางปี 2021 แม็กรมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแม็กขอบ 18 มาให้ มือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในคันนี้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเบาะหนังสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย ตัวล็อกเด็กมาให้ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้อีกด้วย นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับคู่มือต่างๆนะคะ คู่มือต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะคะ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกัน ช่องใส่ของด้านบนเหมือนกันนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มือ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวลำโพงด้านข้างนะคะสำหรับใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานทำมาหากินนะคะ วันนี้นะคะพิงค์มีตัวโฉมใหม่มารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูแน่นอนนะคะออปชั่นจัดให้เต็มๆแบบนี้สวยๆแบบนี้พิงค์บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาด Toyota Revo Prerunner 4ประตู 2.4 High ปี 2021 จบปลายปี 2022 นะคะ ตัวนี้ได้ตัวโฉมใหม่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองกับราคาอยู่ที่ 699,000 บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ก่อนรับรถไปเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ค่าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 50% เปลี่ยนใหม่ให้ชุดไฟหน้าของแท้คันเดิมตรงแท้จากโรงงานจุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2004 ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงแผ่นกันร้อนรถของเราคือรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ คุณลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปจะมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้ส่วนลดให้ 274 รายการมีวารันตีหลังการขายให้อีก 30 วันสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะไว้ใช้งานอยากได้กระบะตัวสูงโฉมใหม่ไมล์น้อยนะคะ ตัวท็อปพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย Toyota Revo Prerunner 4 ประตู 2.4 High ปี 2021 จบปลายปี 2022 699,000 บาท ไมล์ 70,000 ผ่อน 12,000 รายได้ 25,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบแน่นอนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 มาเจอกับพิงเพชรยนต์ได้เลยนะคะ พิงดูแลให้จัดไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าต่างจังหวัดออกได้เอาไว้ขนของเอาไว้ขนผลไม้ทุกอย่าง นะคะ คุณลูกค้าเรามีรถสไลด์วิ่งเส้นแล้วก็เรามีรถสไลด์ส่งให้เรามีไฟแนนซ์วิ่งเส้นนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยคลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ